ก็สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในแบบ My Restaurant นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะครับพาไปรีวิวร้านอาหารของเรากันนะคะ ร้านอาหารของเรา อุ้ย อยู่อันดับหนึ่งเลยนะคะ คือเอ่อเรามีสามชั้นนะทุกคน ตอนนี้นะคะปิดร้านอยู่นะว่าจะรีวิวร้านนะ อ่าเรามาดูกันที่ชั้นแรกกันเลยดีกว่านะคะ ชั้นแรกเนี่ยก็จะแบบไม่หรูมากนะคะ สบายๆนะที่เราเอ่อ <laughs> ที่เราเป็นเก้าอี้นะคะ เยอะขนาดนี้เนี่ย เพราะว่าทุกคนลองสังเกตดีว่าถ้าสมมติว่าเราใช่ไหม เอ่อเอ้ยถ้าสมมตินะคะว่าเราเดินเนี่ยแล้วแบบเวลาไปเสิร์ฟอาหารลูกค้านะคะ มันก็จะเสิร์ฟได้สะดวกนะคะ แล้วก็ว่องไวนะคน เออลูกค้าจะได้ไม่รอนานนะคะ อ่าเดี๋ยววางโต๊ะตรงนี้ก็ได้มา คือซื้อโต๊ะมาหกสิบตัวนะคะ เก้าอี้มาร้อยยี่สิบตัวเป็นไง เออจากตังเจ็ดหมื่นแล้วตอนนี้เหลืออยู่เก้าพัน <laughs> เพราะว่าเพิ่งแต่งร้านใหม่นะคนจริงๆจะทำคลิปแต่งร้านแล้วแต่ว่าคือเออมันแต่งไปแล้วอะมันทำไม่ทันนะทุกคน เอ้ย ไม่ต้อง เชฟ เอ้าวางไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ ก็ต้องวางได้ เออ ทำไมวางไม่ได้อ่ะ โอเคค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ ก็วางโต๊ะเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะ คือร้านเราแบบมันจะค่อนข้างที่จะโล่งนะทุกคน เพราะว่าแบบดูโล่งๆนะ จริงๆไม่ได้ห่วงโต๊ะหรอกทุกคน คือมันขี้เกียจวางอ่ะ คือโต๊ะมันเยอะอ่ะ แล้วมันขี้เกียจวาง เฮ้ย ตรงนี้มันวางผิดเลย เดี๋ยวนะทุกคน นี่คือครั้งแรกนะคะ ที่ลงคลิปนะ โดยใช้คอม ปกติจะใช้มือถือไง แต่คือวันเนี้ยเกียจไง ก็เลยใช้คอมนะ อ่า สำหรับชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้ใช่ไหม อ่า เดี๋ยวเรานะคะจะมีเทคโนโลยี anti wash ใหม่นะ เพราะว่าเราเพิ่งไปซื้อสิ่งนี้มาทุกคน มันนี่ค่ะคือชั้นสอง อ่ะ มันคือสิ่งนี้ เอ่อ อยู่ไหน เอาวางไว้ตรงไหนดี เอา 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 เอาไว้ตรงไหนดีอ๋อ เอา เอา เอาไว้ข้างๆเตาแก๊สก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านะคะ ระหว่างสิ่งนี้ค่ะ นั่นก็คือเครื่องล้างจานนะคะ กับ กับที่ล้างจานแบบมือนะ อันไหนนะคะ จะล้างจานได้รวดเร็วกว่ากันนะคะท่านผู้ชม ฉันจะมองเห็นไหมเนี่ย เอ้ย ไม่มุงอะไรตรงนี้ฮะ ได้ของใหม่แล้วมามุงเหรอ เออ เดี๋ยวไม่ซื้อให้เลย <laughs> โอเคค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ก็จะเป็นชั้นสองนะคะ ชั้นสองเนี่ย อันนี้นะคะ เราก็ได้ทำการจัดแบ่งโซนไว้อย่างเรียบร้อยเลยนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับบุคคลธรรมดานะคะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับลูกค้า วี ไอ พี นะ ถ้าลูกค้า วี ไอ พี มาเนี่ยนะคะ ก็อยากให้เขามานั่งตรงนี้นะคะ <laughs> อ่า นี่ก็จะเป็นสำหรับชั้นสองนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะ เออ เราไปที่ชั้นสามกันเลยดีกว่านะคะ อ่า แบบรวดเร็วนะ อ่า ชั้นสามของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน อ่า ชั้นสามเนี่ยเป็นชั้นที่เราค่อนข้างที่จะชอบนะคะ เพราะว่ามันแบบ มันวิวดีอะทุกคนดูดิ เออ เวลาแบบ สมมติอันนี้คือจำลองเป็นคนนั่งนะทุกคนก็จะเห็นเป็นแบบวิวตึกร้านค้านะคะ ทุกคนเยอะมาก อืม ก็จะมีเป็นที่นั่งแบบนี้ด้วยนะคะ เออ โอเค ค่ะ เราก็จะวางพวกเตาแก๊สนะคะ ที่ล้างจานนะคะ แล้วก็ที่เช็คบิลไว้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดร้านกันดีกว่านะคะ ถ้าใครอยากเล่นก็สามารถมาเล่นได้นะทุกคน มันไม่ได้เสียตังค์ โอเพนกันเลย ชิบชิบเดี๋ยวรอลูกค้ามาแป๊บนึงทุกคน ลูกค้ามากันแล้ว ลูกค้ามากันแล้ว แล้วเรานะคะ จะจ้างพนักงานมาเพิ่มดีกว่าทุกคน เพราะรู้สึกว่าพนักงานเชฟนะคะ เฮนรี่นะคะ เพิ่มอีกคนนึง แล้วก็คนนี้ละกัน เอมิลี่นะคะทุกคน เพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็จ้างพนักงานนะคะ มาเรียบร้อยแล้ว อุ๊ย นี่คือท่าอะไร ท่ากายกรรม เชฟเริ่มทำอาหารแล้วนะ ท่ากายกรรมนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็จะเปิดร้านไว้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าเมืองอันแสนสวยงามเนี่ย จะเป็นไงนะคะ นี่ทุกคน คือตรงเนี้ยเราค่อนข้างชอบนะ ดูดูนะ ดูนะ ทุกคนดูดีๆนะ จริงๆ ตอนแรกว่าจะเปิดคลิปตรงนี้ไง แต่แบบไปเปิดคลิปแบบไหนๆมาชอบแบบไปเปิดคลิปตรงนี้ โอ๊ย <gasps> ฉันตกน้ำเหรอ ปกติมันจะไม่เคยตกอะนะ เอ้า มันไม่ทำแบบนั้นเหรอ เนี่ย มันไม่ทำ เฮ้ย ทุกคน ทุกคนอดรู้เลยอะว่าถ้าอันเจ๋งของเรามัน มันยืนอะมันไม่ยอมทำอะเดี๋ยวนะ ไม่ใช่แหละ ไม่เปิดกัน ไม่ทำให้ดูก็ได้ทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะไปป่วนร้านอาหารนะคะ ของเพื่อนๆนะ เฮ้ย มีคนมาแซงหน้าเราด้วยอ่ะทุกคน เราต้องไปป่วนอาหารของคนนั้นค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นอ่า อันนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าร้านของเขาเนี่ยจะหรูหราอลังการเวอร์วังขนาดไหน เออเดี๋ยวนะ อุ้ย เฮ้ย เออ ทุกคน งงไหมไอ้ตรงที่เออ คือเราชอบงงอะตรงที่เออลูกค้านะคะ คนจะเห็นว่าลูกค้าเนี่ยมันยืนปะ ปิดร้านพอดี เอ้าคุณปิดร้านทำไมอ่ะ ลูกค้าคุณกำลังเยอะเลย โอ้โอ้โอ้วุ่นวายหมดเลย ร้านนี้คือวุ่นวายมากแม่ ไปชั้นอื่นกันดีกว่าไป โอ้โห ลูกค้าแบบมาเป็นกระพวนอ่ะ เหมือนลูกพวน เฮ้ย ดิ โอ้โห นี่ร้านต้นไม้หรือว่าร้าน <laughs> ร้านขายอาหารวะ นี่คือแบบคนที่แต่งน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างรักต้นไม้นะคะคุณผู้ชม ดิ แต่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 มันก็ใช้งบเยอะนะ บอกเลย เฮ้ย หาทางลงไม่ได้อะช่วยหนูด้วยดิ อ้าวทุกคนมันลงยังไง ไปชั้นหนึ่งกัน ไป คือชั้นหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นชั้นที่ค่อนข้างโล่งที่สุดแล้วนะ คือชั้นอื่นอะคือร้านเนี้ยโต๊ะเขาน้อยนะ แต่ว่า คือโต๊ะน้อยแต่ว่าของอย่างอื่นเยอะนะ อืม เรากลับไปที่ร้านของเรากันดีกว่านะคะ อืม ร้านของเราแค่ต้องข้ามสะพานไป เดินผ่านน้ำไปเลยแล้วกัน ฉันขี้เกียจ ชบชบชบ เนี่ยเห็นไหมลูกค้าร้านเราน้อยมากแป๊บนึงน้อยไหมอ่า น้อยมากโต๊ะเยอะมากแต่น้อยมาก โต๊ะยังเหลืออีกเยอะนะ รับเซอีแตนอีตั๊กแตนรับไปสิ ไม่ยอมรับออเดอร์ลูกค้าทุกคน ไป เฮ้ย Happy Customer มาที่ร้านของเรา เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาอยู่ที่ไหนนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะรวยแล้ว ฉันจะรวยแล้ว โอเคค่ะทุกคนคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ช่องเรานะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย